ชื่ออะไรดังๆจ้า
ชื่อนางขนกพิษวันเซ้งค่ะ
ปัญหาคืออะไรจ้า
สุขภาพการเงินติดขัด <laughs> โดนโกง
การเงินติดขัด
ค่ะ
การงานไม่ดี
ค่ะ
ถูกโกงหรือเปล่า ถูกโกงด้วยเรื่องที่หนึ่งเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีเลยเรื่องที่สองสุขภาพเป็นยังไง
ปวดเข่าค่ะ
ปวดทั้งเข่าทั้งขา
ค่ะ
เป็นอะไรอีก
แล้วก็เป็นโรคประจำตัวทุกโรค
โรคทุกโรคที่เขาเป็นกันอยู่
ใช่
ก็ขอเป็นเขาด้วยเบาหวานความดันไขมันปวดหัวปวดตัวทุกอย่าง
ค่ะ หัวไม่ปวดค่ะ
หัวไม่ปวด มีเรื่องสองอย่างครอบครัวโอเคใช่ไหม
ค่ะ
ครอบครัวโอเค ท่านเทวดา สองปัญหาใหญ่เกิดจากทำแท้งกี่คน
4ค่ะ
สี่คนแนะนำหรือเปล่า
แนะนำ1 ค่ะ
อีกหนึ่งคน รับขันพ่อแก่อีกหนึ่งขันเกี่ยวข้องโดยตรงหรือเปล่าท่านเทวดา
รับขันใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ขันอะไรกันเล่าหนอ
ขันพ่อแก่แต่เขาเรียกคืนเขาบอกว่าช่วงนั้นปฏิบัติไม่ได้เขาเอาคืน
พ่อแก่
นานแล้วเป็นหลายปีมาแล้ว
เคยไปรับมาหนึ่งขันพ่อแก่กลับไปหรือยัง
พ่อแก่ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นมีอะไรกันหรอกนะเพราะไม่ได้ปฏิบัติอะไรหรอกครับ
พ่อแก่กลับไป พ่อแก่กลับไปแล้วอ้าว ก็เหลือเด็กสี่คนที่ทำแท้งแนะนำอีกหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังอยู่ไหมคะ ยังอยู่ครบไหมหรือว่าไป
แท้งสี่คนที่ไปทำและแนะนำคนอื่นไปอีกหนึ่งคนทั้งหมดเป็นห้าคนยังอยู่ครบไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยยังอยู่ครบเลยแหละนะเห็นเดินหน้ากันเข้ามาแหละครับเรียงเป็นแถวแล้วสินะแหละท่านแล
ยังไม่ได้ไปเกิด
ห้าครบเลยต้องการให้ไปเกิดหรือต้องการให้อยู่เดิม
ต้องการให้ไปเกิดค่ะ
ต้องการให้เด็กทั้งห้าคนนี้ไปเกิดเลย
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
5 คนใช่ไหมเล่านะ
ใช่แล้ว
คูณ 15เข้าไปเถอะครับ
สี่คนก็60วัน65เป็น75วัน พร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมจะให้เด็กไปเกิด แล้วพร้อมวันไหน
วัน
วันนี้เลยท่านเทวดาทั้งหมด75วันใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทั้งหมดเลยแหละนะรวมแล้ว75 วันแหละครับ
ได้เลยเด็กชื่ออะไรบ้างห้าคน
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
หนึ่งหญิง
หนึ่งหญิงค่ะ
แล้วกี่คนทั้งหมดหญิง
หญิง2 คนชาย 2
สองหญิง สามชาย
ใช่ค่ะ
โอเคชื่อบอกมา
ชื่อเหรอคะหลวงตา
ใช่แล้ว
แม่จะได้จำง่ายๆค่ะหนึ่ง 2 3 4 5 ก็ได้
เรียกกดน้ำให้ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมด1 ถึง 5 กินอะไรกันบ้าง
ค่ะ จริงค่ะ
บอกมา
จะบอกแม่ว่ากินได้ทุกอย่างนะแต่แม่จะเอามาให้
ได้ทุกอย่าง
เพราะหนูชอบแตงโมชอบกล้วยหอมชอบไอติมชอบ แพนเค้กใช่
ผลไม้
ค่ะ
แม่คิดเองแล้วกันอยากให้ลูกกินอะไรก็จัด
ใช่
ชอบชอบผลไม้ทุกอย่างใช่ไหม
มา
ใช่ผลไม้หนูก็หนูชอบกินผลไม้ชอบกินไอติมชอบกินเค้กค่ะ
ค่ะ
ชอบกินชาไข่มุกชอบกินวุ้นชอบกิน
ไหนบอกให้จัดมา <laughs> เอาไปจัดให้พอดีพองามตามนี้
ค่ะ
น้ำหนมก็ตามร้านทั่วไป
ค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอคะ
เอาอะไร
เอาชุดเด็กผู้หญิง2ชุดนะคะจะชุดเด็กผู้ชาย
เด็กหญิง2 ชุด
ใช่ค่ะ
ชาย3ชุด
ใช่ค่ะพร้อมรองเท้านะคะหลวงตา
พูดง่ายครบเครื่อง
ค่ะ ครบเครื่องต้องมีกางเกงในด้วย
ครบเครื่องอ่ะ
ไม่มีกางเกงในมันก็ไม่ครบเครื่อง
ตามนี้ 5 ถึง 7 ขวบ
ค่ะ
ปล่อยสัตว์
มาค่ะ
ปล่อยอะไร
ไป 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 ไปอะไรวะ
ไปกบ
ป้าปล่อยกบ
กี่ตัว
กบ5ตัว
กบ5ตัว
หอยขมสัก2 โลก็ได้ค่ะ
ขม2โล
ค่ะแล้วปลาหมอสัก10ตัวปลาไหล10ตัวพอแล้วค่ะหลวงตา
หมอ10หลายสิบ
ค่ะ
สังฆทาน
สังฆทานเรามีกัน5คนอ่ะมันต้อง5ชุดอะค่ะหลวงตา
ไหวไม่ไหว
เอาไว้ค่ะ
มันเป็นสมบัติของพวกหนูคนละชุดละชุดอะค่ะ
ไหวไม่มีปัญหา
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วถอนกำลังออก
ค่ะ
โลกมากมายเหลือเกินไม่ไหวแล้ว
ค่ะ โลกมันมากคือลูกมันมากไงมีลูกมากโลกมันก็เลยมาก
แล้วที่โดนเขา
เงินทองก็ติดขัดอีก
เงินทองติดขัดอีกโดนน้องทำอีกอะ หรือว่า ซื้อหวยก็เฉียดไปเฉียดมาต่ำแต้มสูงแต้มอย่างเงี้ยลอตเตอรี่รางวัลที่
ไม่เขาไม่ให้ถูกหรอกไม่ได้ไปถาม
<laughs> ลอตเตอรี่วันหนึ่ง
แม่หนูเพ้อเจ้อเพ้อฝันนี่นะหลวงตานะ
ถูกโกงอีก
ค่ะ มันถูกนี่แหละ
อย่าไปยุ่งกับเขา
ไม่ถูกหวยแต่ถูกโกง
ทำดีแล้วก็จบไป
ค่ะ
แล้วก็ ต่อไปก็ไม่โดนโกงแล้วใช่ไหม
ค่ะถ้าหนูได้ไปเกิดนะหลวงตา
โอเค
ถ้ายังโดนโกงอีกก็ไม่ถูกหวยนั่นก็คือพวกหนูยังอยู่อ่ะถ้าแม่รู้เลยว่าแม่ไม่ได้ตั้งใจทำช่วงที่พวกหนูอยู่ค่ะ
อ๋อ อย่ามานั่งเม่อเม่อลอยลอยคิดตัวเลข
ใช่
ไม่ได้ไปเกิดแน่นอน
ไม่ได้ไปเกิดแถมจะมีลูกเพิ่มด้วย
ไม่ใช่นั่งหลับตาไปเลขนี้ออกอะไรงวดนี้มาอะไร
ใช่ ซื้อไม่ได้โทรไปให้ทางลูกทางผัวซื้อให้อีกนั่นแหละ
ฝากเขาแทงอีกไม่ได้เรื่องเลยงานนี้
ทางเขาแทงอีก ไม่ได้เลยฝากความเพิ่มอีกนะหลวงตา
ตัดไปเลยนะเข้าใจเปล่า
ค่ะ
ไหนๆจะมาเป็นพระเป็น ชีแล้วต้องตั้งใจทำให้เขา เรียบร้อย
ค่ะ
ไปได้
ไปแล้วเหรอคะ
ครบแล้วไงจะอยู่ทำไม
ไปแล้วนะแม่นะ
บ๊ายบาย
แม่ตั้งใจ
ตั้งใจ
ตั้งใจนะ
ตั้งใจให้ได้เงินคืนด้วยนะแล้วที่แม่ทำให้ไปมหาสังฆทานเนี่ยน้องไม่ได้รับเลยเหรอ
เสียเวลามาแล้ว
น้องไม่ได้เลยแม่ไม่ได้เอ่ยชื่อน้องเนี่ย
เอาก็แม่ไม่รู้ชื่อน้องนี่
เขาได้ไงล่ะแม่จะมาว่าทำไมอ่ะก็แม่ไม่ได้ชื่อน้องนะ
ไม่เป็นไรเรื่องที่แล้วมาผ่านไปแล้วอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปทวงคืนมัน
โอเค จ้ะ
<laughs> ขอถอนทุนเหรอไม่ได้
ใช่เขาจะย้อนสอนหนูไงเหรอจ๊ะ
ให้ไปตั้งเยอะไม่รู้จัก
ใช่ให้แล้วจะให้ฉันมาอะไรอีกเนี่ยทำไมจะบวชเยอะจังทำไม บ้าบ้าบ้า ไปแล้วนะ
ขอคืนนิดหน่อย
ใช่ทีนี้หนูก็เลยบังตาเรื่องหวยซะเลยเป็นเลข5เป็นเลข0เป็นเลข0เป็นเลข8หนูก็เบอร์
สลับไปเรื่อย
ใช่
โอเคอย่าไปพูดเรื่องหวยเดี๋ยวไม่ต้องไปเกิดอ่ะ
ไม่พูดเรื่องจริงที่ผ่านมา
อย่าไปยุ่ง
หนูไม่ได้รู้หรอกหวยแต่หนูบอกว่าแม่เห็น8หนูให้เห็นเป็น0แม่เห็น0ให้เห็นเป็น 5นี่ไง
อย่าไปพูด เดี๋ยวได้นั่งหลับตาคิดถึงเลขอย่างเดียวแล้วไม่ได้ไปเกิดเลยงานนี้
บอกเลยนะแม่เนี่ยแม่คิดถึงเลขแล้วหนูไม่ได้ไปแน่นอนเลย
ห้ามคิดถึงเลขเลยนะเข้าใจเปล่า
ใช่อยู่กับแม่ตลอดเลยทีเนี้ย
ถ้าสำเร็จแล้วต้องน้องต้องปิดท้ายให้แม่นะ
น่ะเพิ่มอีก 10วันเลยหลวงตาเพิ่มอีก10วันเลยได้แล้วค่ะ
ทำก่อน ยังไม่ทำเลยเรียกร้องแล้ว
ได้เลยจาก 75 เป็น 85 เลย
พูดเล่นพูดเล่นก็หยอกบ้างไม่ได้เป็นไรหยอกกันบ้างแหละ
ไปได้เดี๋ยวค่อยว่ากันตามนี้ก่อนอย่าไปคิดอะไรมาก
เห็นไหมแม่หนูให้เล่ห์เหลี่ยมเยอะหลวงตาไม่ใช่หรอก
เล่นบ้างนิด
ได้เลยเหลี่ยม
แสบ
หน่อย
เยอะ
พอๆกัน
เขาห้ามเครียดเขาบอกแล้วไง
น่ะเห็นไหมเพิ่มอีก10วันเลยลุงบวกไปเลย10วันเลย
พอแล้วพอแล้วไปได้ไปได้บ๊ายบาย
ได้หลวงตาหนูลาก่อนนะคะหลวงตา
บ๊ายบาย ลายต่อไป